สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตาม6ล้อเปื้อนฝุ่นทุกคนทุกท่านครับผมคืบหน้าที่บ่อนี้นะ วันนี้รถ7 คันครับ แต่ก็ ไม่ได้รอหรอก โอ้ลมไหม พักเที่ยงครับพักเที่ยง อ้อย ปิดแล้วพลังไป เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะ หยุดไว้แค่ งานแปลง200เที่ยวนี้นะครับ ที่คุยกันไว้กับนายหน้า เดี๋ยวได้บ่อใหม่ครับใกล้กว่าเดิม บ่อนี้มันไกลหน่อยครับ ทางมันวิ่งยาก หลบกันลำบากครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น่าจะเป็นเที่ยวที่7ครับพี่แหล่พลังใบ ส่วนเสียเต้ยนี่ก็ เที่ยวที่6แล้วมั้ง5หรือ6มา อู่โคราชครับ2คันนี้ พี่กับน้อง อันนี้เป็นเสียตักนะ เกาะโบมาแล้วครับคันนี้ ลามเทอร์โบ แรงจนโอ้โห เข้าข้างขาดนู่นนี่ <laughs> โอ้ แรงมากจริงหมอโบนี่ แต่เขาว่าแรงจริงนะครับ ก่อนหน้านี้มีวิ่งออกไปแล้ว3คันนะ ไม่รู้ว่าตักเสร็จ2คันนี้ จะ เข้ามาทันได้ ถ่ายคลิปไหม อันนี้ก็เป็นรถของทีมงานเสียตูนะครับ พอดีเสียตู ยังไม่มีงานก็ มาช่วย เสียมนตรีวิ่งนะ ไป เสียงโบออกนิดๆครับช่วงนี้ เสียงท่อหวานมากเลย เครื่อง195มาแล้วนะครับแต่ว่าเกาะโบ อันนี้ ไปนู้นแล้ว นู่นพี่แหล่เพิ่งถึงนู่นครับ ไปกับ14 โล200 เที่ยว คุยกับนายหน้าว่าเดี๋ยวบ่อนี้เอาแค่ครบแปลง200 เที่ยวนี้ก่อนเดี๋ยวย้ายบ่อครับ มันไกล ไปแล้วเสียตัก มาดูเสียเต้ยครับคันนี้ยังไม่เกาะโบหรือเปล่า แรงใจบ้า กระจกแรงใจ มีอีกคันหนึ่งนะครับ จากอู่โคราช เจก้า195เหมือนกัน ซื้อรถได้ราคาดีมากเลยครับซื้อรถได้ดีมากเลย69โอ้ ได้ดีครับ แต่ไปแล้วพักเที่ยงแกเข้ามาก่อนเพื่อนเลย วิ่งสวนทางกันออกไปแล้ว อันนี้ก็195เหมือนกันนะ อันนี้เป็นน้องครับคันนี้เป็นน้อง คันพี่ออกไปแล้วครับ คันพี่นี้น่าจะได้ประมาณ4 เที่ยวหรือเปล่า ทำรถอยู่เมื่อเช้าเห็นว่าทำอะไรไม่รู้7 คันไม่โค้งได้รอเลยครับ ไป หม้อก๋วยเตี๋ยว2 ใบ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ คันนี้ก็เคยผ่านคลิปมาแล้วนะ ไม่ค่อยทุกข์ระกำลำบากเท่าไหร่ครับ รถงานเที่ยว ราคาก็ไม่กด6 ล้อมากเกินไป ไปแล้วครับ อีก3 คันน่าจะนานครับถ้าจะรอจนเข้าบ่อมา เอาแค่ความคืบหน้าของบ่อมานี้ครับเดี๋ยวเราจะหยุดไว้แค่ งาน200 เที่ยวนี้ก่อน เดี๋ยวรอดู รถใหม่แล้วกันรถใหม่ในหันทรายนะ ใหม่ล่าสุดในหันทรายครับเพิ่งออกมาได้2 อาทิตย์ ดึง slope ครับดึง slope วันที่ไม่มีรถนี่ก็ แทบได้หยุดงานกันเลยนะครับ เพราะว่าก็สงสารแมคโคร เขาฟรีเครื่องรอเรานานนะครับ วันที่ไม่มีนี่วิ่งทางไกลนะไกลที่สุดแล้ว17 โล 17 โลหน่อยๆรถ3 คัน4 คัน เมื่อวานนี้4 คันพังไปอีกคันนึงเบรกแตกตอนนี้ยังซ่อมไม่เสร็จครับ รถเสียมนตรี รอช่างครับรอช่างมาประกอบ โอ้เข้ามุมได้สวยมากเลยครับส slope น่าจะได้เป็นรายเดือนนะคนขับฝีมือแบบนี้ ตักเที่ยวคงไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมพารอดูเดก้าอีกหนึ่งคันครับเครื่อง195เหมือนกัน ราคา690,000มาเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวแกเข้ามาแล้วเพราะว่าแกออกไปคันแรก มาแล้วครับมาแล้วเดก้า195ราคา69ครับ ตัดสดมาเลยนะคันนี้ ไปดูรถปุ๊บก็ กลับบ้านเอากลับบ้านมาเลยครับ ไปดูที่บ่อเลยนะ รถ วิ่งงานอยู่แต่ว่า ส่วนใหญ่จะจอดครับเขาก็เลยขาย ได้มาหมดเลยครับ ราวไฟบน แต่ว่านาทรงนาซ่าไม่ค่อยมี ข้างในนี่เป็นเบาะนอนแล้วก็เครื่องเสียงบลูทูธ พอได้ฟังครับพอได้หนวกหู แหนบหน้า8ครับ ซื้อรถได้สวยมากเลย แล้วก็ได้ราคามาก โอ้ไล่กันมาติดๆครับ เสียกิจเสียกิจ เอาไหนๆก็ไหนๆละ ดูให้ครบทุกคันมาเลยวันนี้ เพิ่งมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับจริงๆก็เป็น เครือญาติกันแหละ แต่แกมาในฐานะเขย เราก็ต้องเรียกแกว่าอา ป๋าอู๊ดป๋าอู๊ด ก็เมื่อวานนี้รถน้อยครับก็เลยโทรไปหาแกว่าว่างหรือเปล่า ถ้าแกไม่ว่างก็คงจะไม่ได้วิ่งกันครับเมื่อวานนี้รถ3คัน รถ3คันแล้วก็ทาง17โลครับก็คงจะไม่วิ่งกันอีก แต่พอดีแกมาก็เลยพอได้ดันทุลังวิ่งกันไป ไมโคร ตัก4คัน ตักได้ ประมาณบ่ายเท่าไหร่ รถเสียตีก็โอ้เบรกแตกอีก กำ หม้อก๋วยเตี๋ยว1ใบ ภายในนี่สวยนะครับรถแก ยังดีอยู่เลยยังเป๊ะยังเนียบอยู่เลยภายใน แต่ไม่มีโอกาสได้รีวิวครับ วิ่งงานกันรถมันน้อยครับจะจอดรีวิวก็ จะยังไงอยู่ ฮีโน่อยู่3คันครับที่เหลือก็เป็นดงอีซูซูหมดเลย มาละ เสียกิจเสียกิจ รถเสียกิจนี่เท่าไหร่นะ70 75ไป ถ้าเจิมให้ยังไม่ได้หลุดเลยครับ ออกมาได้2 อาทิตย์ ร่วมงาน กับเสียตูครับ ซื้อรถได้ราคาดีมากเลยครับจริงๆราคารถมันสูงกว่านี้นะแต่ว่าเจ้าของเขาต้องการขายครับ ก็เลย ซื้อได้69แต่ว่า ต้องมาเขียนแบบมาโอนมาอะไรเองทุกอย่างครับ ไปแล้ว คันสุดท้ายก็เป็นโรเบิร์ตครับ ป๋าโรเบิร์ต อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็195เหมือนกันนะ เดก้าอีสุ โอ้โหอะไรอ่ะ อาจ้ะ คันนี้75หรือ77จำไม่ได้แล้ว นึกว่ารถจ่าท็อปตอนแรก เสียกิจ ได้กี่เที่ยวนี่4หรือเปล่า มาสายครับคันนี้ รถบริษัทครับ รถบริษัท อีกคันนึงก็จอดแม่งยังอยู่บริษัทครับ ช่างยังไม่มาทำเบรกให้เลย โอ้เหลือเยอะ แต่ว่าพักก่อนครับเอาจบตรงนี้ก่อน ป่า แหมถ้าวิ่งในหมู่บ้านนี่คือ ไม่ได้รอหรอกครับแต่ว่า อันนี้แบบ ออกถนนแล้วก็ยูเทิร์นอีก ถ้ามันไม่ต้องข้ามฝั่งอ่ะไม่ได้รอหรอกครับ ไม่ได้เสียเวลายูเทิร์น ไม่ได้เสียเวลารอรถเดี๋ยวคลิปนี้เราจบกันที่รถเสียกิจแล้วกันครับ เดี๋ยวไปวิ่งงานกันต่อ อาจจะกลับบ้านไวหน่อยวันนี้ ต้องไปทำ รถให้พร้อมกว่านี้เดี๋ยวจะเป็นงานเหมาละ งานเหมาก็ใส่เจ็ดตักครับ ไม่ทรมานรถเกินไป ไม่กดราคาหกล้อเกินไป ก็วิ่งได้ครับ คันนี้เฟืองท้าย739นะช้าครับคันนี้ โอ้เกือบเต็มกล่องมันกันเลย <laughs> บริษัทใส่เยอะหน่อย ไปแล้วครับ ไปแต่คลิปนี้เราล่ำลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube 6ล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะ สวัสดีครับ